สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวจากต่างประเทศ ในส่วนของจีนคุณผู้ชมก็ทราบนะครับว่าเวลานี้จีนนั้นกำลังก้าวสู่ประเทศแนวหน้าในเรื่องของการพัฒนาทางด้านโลจิสติกการขนส่งแล้วก็การเชื่อมโยงเส้นทางการขนส่งเนี่ยนะครับจากประเทศของตัวเองไปสู่ภูมิภาคต่างๆเนี่ยเรียกว่าแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียวนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยจีนเพิ่งได้เริ่มเปิดใช้เส้นทางรถไฟบรรทุกสินค้าเชื่อมต่อกับกลุ่มประเทศอาเซียนเป็นครั้งแรกนะครับคุณผู้ชมเป็นรถไฟ นะ บรรทุกสินค้าขบวนปฐมฤกษ์ออกเดินทางจากเขตเศรษฐกิจพิเศษอ่าวใหญ่กวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊านะครับมุ่งหน้าเนี่ยปลายทางก็คือกรุงฮานอยซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศเวียดนามครับคุณผู้ชม รายละเอียดของข่าวนี้เนี่ยก็คือเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 ขบวนรถไฟบรรทุกสินค้าของจีนนานาชนิดเนี่ยนะครับรวมมูลค่ากว่า 94,400 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นก็อยู่ที่ราวๆ 2,950,000 บาทนะครับออกเดินทางจากสถานีในเมืองกวางโจวซึ่งเป็นเมืองเอกของมณฑลกวางตุ้งทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของจีนนะครับออกเดินทางเนี่ยเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 นะครับโดยจะใช้เวลาเดินทาง ประมาณ 4 วันด้วยกันก็จะถึงจุดหมายปลายทางของกรุงฮานอยเมืองหลวงของเวียดนามซึ่งก็ในวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 บริษัทชิโนทรานซึ่งอยู่ในผู้ประกอบการเส้นทางรถไฟอ่าวใหญ่อาเซียนก็เปิดเผยนะครับบอกว่าบริการรถไฟขนส่งสินค้าระหว่างประเทศถือเป็นช่องทางสำคัญในการรับประกันว่าปฏิบัติการของห่วงโซ่อุปทานโลกก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ จากข้อมูลของบริษัทชิโนทรานเฉพาะปีพ.ศ. 2563 ปีเดียวเนี่ยบริษัทนี้ขนส่งสินค้าทางรถไฟเนี่ย 1,580 เที่ยวนะครับบรรทุกสินค้ารวม 157,000 TEU ปริมาณสินค้าเพิ่มขึ้นเนี่ยถึง 23% นะครับหลังเปิดเส้นทางรถไฟขนส่งสินค้าเชื่อมต่ออ่าวใหญ่อาเซียนเป็นครั้งแรกเนี่ยคาดว่าบริการใหม่จะช่วยส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพสำหรับ ที่เรียกว่ามีคุณภาพยกระดับคุณภาพให้มันสูงขึ้นสำหรับหลายประเทศในภูมิภาคแห่งนี้ด้วย ซึ่ง ตามเส้นทางของโครงการนั้นเนี่ยเส้นทางสายไหมใหม่แห่งทศวรรษที่ 21 หรือว่าที่เรียกกันว่า 1 แถบ 1 เส้นทางนั่นเองคุณผู้ชม ก็จะต้องผ่านภูมิภาคนี้มาเนี่ยนะก็จะทำให้บริเวณเส้นทางที่รถไฟสายนี้ผ่านนั้น จะก้าวไปสู่การพัฒนายกระดับอีกระดับหนึ่ง นี่เป็นสิ่งที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ เกี่ยวกับการพัฒนาที่ต้องบอกว่าน่าสนใจน่าติดตามกันนะครับสำหรับเส้นทางการเดินรถไฟบรรทุกสินค้าของจีนเส้นทางใหม่ให้บริการนวดแหละครับ จากจีนลงมาที่กรุงฮานอย เมืองหลวงของทางด้าน เวียดนามเขานะครับ เป็นการเชื่อมเส้นทางสู่อาเซียน เปิดประตูสู่อาเซียนอย่างเต็มที่เต็มเหยียดเป็นเส้นทางรถไฟนะครับ เอาละครับ เรื่องราวแบบนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้เนี่ยผ่านช่องทางของTHA Internews นะครับในทุกๆวันจะมีข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ มาฝากคุณผู้ชมให้ติดตาม ฝากคุณผู้ชมนั้น ช่วยกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่อง YouTube THA Internews เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานในการที่จะนำเรื่องราวดีๆ แบบนี้ มาฝากคุณผู้ชมกันอย่างต่อเนื่องครับ